Uh, this Thai
ตอนนี้เราก็มาอยู่ใต้ทะเลนะครับแถว
this
พัทยา
this Thai fish
มีปลาต่างๆให้ดูเพียบเลย
big.
พระเอกของเราครับฉลามวาฬครับ ฉลามวาฬ โอ้มีหลายตัวครับมีคู่หนึ่งฉลามวาฬนี่
จันทบุรี
ลูกพี่ใหญ่ครับ ปลากระเบน
นี่
ลูกน้องเพียบเลย
จันทบุรี
ทำไมทำไมปลาชอบเกาะแก่ปลากระเบนเนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงสวย
Somewhere. Okay.
My God.
โอเค Take take again. The return.
Return.
ปลากระเบน ตามเป็นพรวนเลย
ไม่ไหวเนาะมันมีตรงมันน่าจะมีส่วนที่ใหญ่กว่านี้นะ มันมันมีที่มันเป็นปลาหมออ่ะ อันนี้มันนิดเดียว
มีอีกครับด้านหน้า
อ่าครับ
เลขสองลำนะครับอยู่ด้านใน
เจ๊เอาเงินไปด้วย
อ๋อ
มันมีอุโมงค์ที่มันใหญ่กว่านี้
อ๋อ
นี่ยังเบบี้อยู่
เอาละ ดำลงไปอีกใช่ไหม เฮ้ย นี่ของจริง
นะ
มันมันกำลังหากินอะไรไม่รู้ เออ ดูดใหญ่เลย โอ้เพียบเลยทั้งนี้
น่าไปต้มยำเนี่ย
<laughs>
เต็มหม้อดิ
अंकल वाली दोनों आइटम नहीं, अंकल वाली दोनों आइटम हो गई।